สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงที่ผมเคยแต่งไว้นะครับ หลายหลายปีแล้วแหละ เพลงนี้น่าจะ ประมาณสัก เจ็ดแปด ปีนะครับ เพลงที่มีชื่อว่าฝากใจไว้ที่ เขาวงนะครับ คิดถึงบ้านก็เลย ร้องเพลงนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากใจไว้ที่เขาวง
หัวใจหล่นลงอยู่ที่เขาวง ดงสาวผู้ไทยหล่นลงเมื่อตอน ผมไป เที่ยวงานผู้ไทยบ้านเมืองกุดซิม เสียงเว้าพูดคุยพะเลอพะเลอแล้วยังส่งยิ้มน้องสาวผู้ไทยยังชวนไปชิมสุปมะหมี่กับล้ามะเขือ ชวนจำแจวบองริมอ่างน้ำสายนาเวียงโปงลางพินแคนแววเสียงผู้ไทยรอยเรียงเรียมรำผู้ไทย เสื้อดำแถบแดงเข็มขัดสีเงินเห็นแล้วสุขใจผ้าสิ้นต่อตีนลายคิดใจอายให้ฝากหัวใจไว้เมืองผู้อ้อม ลงมักแท่ใด ผู้สาวผู้ไทยไทยเมืองเขาวง สะพังทองทรงเปยบ้านทรงกุดปลาขาวหรือโพนนาดี สาวบ้านหนองผือคุ้มเก่าคุ้มไม่หรือโคกมะลิ โพนสว่างสาวงามผู้ดีมาแข้งอลี ผู้ไทยเขาวง มาเยอะขวัญเอ๋ย มาเยอะ ขวัญมา หายกวาดนี้ดีกวาดเฮา เก้าขวัญวันนอน สิทธิพรบวรล้ำเลิศเกิดจากสวรรค์ขอพรวิเศษจงดลใจสาวผู้ไทยคนนั้น ขอให้เฮาฮักกันอ้ายขอฝากฝันไว้เมืองผู้อ้อม หัวใจหล่นลงให้สาวเขาวงเป็นคนเก็บไว้ขอฝากทั้งตัวและหัวใจ ให้สาวผู้ไทยช่วยเก็บรักษา ผู้บ่าวคนนี้จะขอยึดมั่นในสัญญาปลายฝนต้นหนาวปีหน้า อ้ายจะกลับมาพร้อมขันหมากสู่ขอ
ความจริงบทเพลงนี้ผมก็อยาก อยากจะทำดนตรีดีๆนะครับ อยากมีผู้สนับสนุน ในการทำดนตรีดีๆในการทำ มิวสิกวิดีโอดีๆนะครับถ้าหากว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนาะทางเขาวงหรือว่าทางที่อื่นนะครับได้ฟังแล้ว อยากที่จะสนับสนุนในการทำบทเพลงนี้ก็ หลังไมค์มาได้เลยนะครับฝากใจไว้ที่เขาวงนะครับ
หลงมักละใดผู้สาวผู้ไทยไทยเมืองเขาวง สะพังทองทรงเปยบ้านทรง กุดปะขาวหรือโพนนาดี สาวบ้านหนองผือคุ้มเก้าคุ้มไม่หรือโคกมะลิ โพนสว่างสาวงามผู้ดีมักแห้งอลีผู้ไทยเขาวง โพนสว่างสาวงามผู้ดี มักแห้งอลีผู้ไทยเขาวง
ฝากเจอไว้ที่เขาวงนะครับก็ฝากนะครับท่านที่ฝากคือท่านที่อยากจะสนับสนุนเนาะนะครับในการทำเพลงนี้ก็ หลังไมค์ติดต่อมาได้นะครับอยากมีท่านที่ สนับสนุนในการทำเพลงนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ เพลงภูไทย